สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวตลาด เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะ ต้นไม้ยักษ์ จอดรถเคียงที่ไหนเนี่ย จอดไปไหนได้เนี่ย
จอดตรงไหนก็จอด
ยังจอด ตอนนี้เรามาถึงต้นไม้ยักษ์กันแล้วนะครับ ผู้คนก็มาเที่ยวมากมายเลย วันนี้เป็นวันเสาร์ หยุดต่อเนื่องไปวันปิยะ คือวันจันทร์ ต้นไม้ยักษ์ ไป เดินไปชมกันเลย จมไม่อย่างอีกแล้ว
เขาเอาอันนี้มาเขาเขาน่ะไปไหนกันเนี่ย
มาเที่ยวนี่แหละ บอก
ขายมันมีของขายจะขายซื้อวะ
บอกเคยเที่ยว แต่ บอมาเที่ยวบ่ได้มาซื้อ
เด้ นึกว่ามาซื้อจะขายมันมีของขายกัน
<laughs> ไหนมาแล้วแล้วแล้วพี่สีเขาขายอยู่ตรงไหน จักรยานต้นไม้ยักษ์ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็น อืม จะมี ข้างหลังเดี๋ยวจะกลับมาถ่ายฝั่งนี้กัน อันนี้เราถ่ายฝั่งนี้ไปก่อน บรรยากาศโดยรวมก็เป็นประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีต้นยางนา
แวะชมแวะชิมก่อนจ้า สอบถามราคาได้นะคะ
อีกร้อยเมตรหนึ่งต้นไม้ยักษ์ ต้นมะพร้าวยักษ์ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือนวดเหรอ ขายที่ดิน ห้าไร่
ใช่ไหมคะจากไว้ลำไยเก๊กฮวยมีนะคะ
มีหน่อไม้ด้วย โอ้ กระเป๋า อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยฝั่งนี้เนาะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะกลับมาถ่ายฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง เราถ่ายฝั่งนี้ไปก่อน บ่อตกกุ้งอ่ะมีบ่อตกกุ้งด้วยเหรอ นี่มันจะมีบ่อบ่อบ่อน้ำโบราณด้วย นี่นะบ่อตกกุ้งปะ เข้าไปข้างในก็จะมี น่าจะมีพวกอะไรที่บรรยายเนาะ ใช่ไหม มีทางเดินเข้ามาตรงนี้ด้วย นี่คือยางนาครับ ต้นไม้ยักษ์แคมป์ก็จะอยู่ฝั่งนู้น ดูในใน <coughs> นี่ยางนาครับ ต้นยางนา โอ้มีต้นมีอะไรเกาะเต็มเลยเนี่ย เนาะข้างบนเนาะ ใครที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ ก็ต้องรู้จักกันทุกคนในนามต้นไม้ยักษ์ใช่ไหม แต่จะมี ต้นไม้ยักษ์ที่ใหญ่กว่านี้อีกก็มีนะแต่คือ คนเฒ่าคนแก่เขาพูดว่ามันจะมีอยู่ อีกหมู่บ้านหนึ่ง แต่ว่าเขาตัดทิ้งไปคนเมื่อก่อนไม่รู้เรื่องไง ก็เลยตัดทิ้งไปหมด ก็เลยจะเหลือแค่ ต้นไม้ยักษ์ต้นเดียวที่ว่าเหลือไว้ มันก็จะกลายเป็น เหมือนเป็นมรดกโลกให้ลูกหลานได้ดูอีกทีนึง นี่มีนักท่องเที่ยวเยอะเลยครับ มีจักรยานให้เช่าปั่น คนนี้ก็คือเจ้าของสวนนะครับ สามร้อยปี นี่ไงนี่ไงนี่ไง ดูดิ โอ้สวยงามมาก เป็นรากมันนะสวยงามมาก นี่ก็จะมี นักท่องเที่ยวครับ มาจากที่อื่น พวกฝรั่ง ความใหญ่ของเขาก็จะประมาณนี้ แต่ก็ถ้าเทียบกับต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ต้นไม้ต้นนั้นก็จะใหญ่กว่านี้นะ แต่เห็นคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่า โดนฟ้าผ่าแล้วก็ตายก็เลยตัดทิ้ง แต่มันเป็นต้นเดียวกันนี่แหละ พันธุ์เดียวกันนี่แหละ บรรยากาศโดยรวมก็เป็นเช่นนี้ สวัสดีครับนักท่องเที่ยว มาเที่ยว มาเที่ยวกับใครครับ ถามก็ไม่ตอบ บรรยากาศโดยรวม เป็นประมาณนี้ นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ จะมีแค่นี้ <coughs> เมื่อก่อนจะเป็นสวนหมากเต็มหมดเลยนะแถวนี้ แต่เขาก็จะตัดต้นหมากทิ้งไป เนี่ยเห็นไหมเห็นแนวต้นหมากไหม ตัดหมากทิ้งไป ก็จะเหลือแค่ไม่กี่ต้น ที่มันอยู่ตามยางนา แล้วก็จะปลูกเป็นสวนทุเรียน นี่ต้นไม้ยักษ์ครับ บ้านสนำอำเภอบ้านไร่ ก็ประมาณนี้โดยรวม ผม ละเสียดายมากเลยครับสวนหมาก คือคนแถวนี้เขาไม่นิยมทำสวนหมากกันนะ คือเขาตัดทิ้งกันหมดเลย น้อยที่จะมี <coughs> น้อยมากที่สวนหมากจะมีนะณตรงนี้ ณพื้นที่แถวนี้เขาก็จะโละตัดต้นหมากทิ้งหมดปลูกเป็นสวนทุเรียนสวนส้มโอกันเยอะ ไปเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วไป เนี่ยเห็นไหม ซูม ตรงนี้ก็จะเป็นสวนส้มโอนะ ส่วนมากก็จะมี เป็นยอมๆบริเวณตรงนี้ นิดๆหน่อยๆ ก็จะมี นักท่องเที่ยวก็จะมาเยอะ กันนะช่วง ช่วงเทศกาลช่วงเสาร์อาทิตย์ ก็จะมีมา มาตลอดนะ อันนี้เขาปลูกใหม่เนาะอันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ ปลูกใหม่เนาะ
เนี่ยหญ้าญี่ปุ่น
ตรงนี้ก็จะเหลือต้นยางนา แค่ไม่กี่ต้น ถามว่าต้นใหญ่ไหม มันก็ต้นใหญ่อยู่นะ ถ้าเขาไม่ตัดทิ้งกันหมดเนาะ ส่วนมากสวน สวนหมากก็จะมีต้นยางนาเยอะนะ เขาก็จะตัดกัน เพื่อทำไร่ เพื่อปลูกสวนอย่างอื่น เช่นสวนส้มโอ สวนผลไม้ ปลูกกล้วย ปลูกทุเรียน กระท่อม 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 น่าทำ น่าทำมากเลย <coughs> อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็คือกล้วย กล้วยหักมุกป่ะเนี่ย เนี่ย อืม กล้วยหักมุกครับ ลูกเริ่มเลย กระท่อม กระท่อม นี่เรามาโซนนี้ โซนนี้ โซนนี้ก็สวยดี บ้านในบ้านเราครับ สถานที่ท่องเที่ยวเยอะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำ จะทำรวมสถานที่ท่องเที่ยว ที่อยู่ณบริเวณใกล้เคียง ว่ามีที่ไหนบ้าง ก็จะมีน้ำตกผาร่มเย็น ต้นไม้ยักษ์ถ้ำเขาวง คร่าวๆประมาณนี้ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วครับ บรรยากาศสองข้างทางก็จะเป็นประมาณนี้ มีเสื้อผ้าด้วย จะมีร้านขายของ
เสียงอันใหญ่สองร้อยจ้ะแช่น้ำเกลือแล้วจ้ะ
เออ บ่เคยเห็น <laughs> ขายดีบอ <laughs> ขายดีจนเสียงผมมีเลยเนาะ อืมโอเคครับเราก็ จะกลับกันละ รถนักท่องเที่ยวก็มาเต็มเลย นะครับ ใครจะมาท่องเที่ยวก็เชิญมากันได้นะครับผมยินดีต้อนรับ นักท่องเที่ยวทุกคนนะครับนี่ครับลานจอดรถ ก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับ โอเคครับผมต้องจากกันไปแล้ว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ